การคำนวณในตาราง คลิกเซลล์ที่ต้องการรวมผล เลื่อนแถบบริบทเค้าโครง และคลิกปุ่มสูตร ป้อนสูตรคำนวณจากตัวอย่างจะรวมยอดทางด้านซ้ายสูตร ใส่รูปแบบทางคณิตศาสตร์ และแสดงการเลือกแถบบริบทเค้าโครงที่ปรากฏเมื่อคลิกเซลล์ในตาราง แสดงการใช้คำสั่งสูตร ผลลัพธ์จากการคำนวณโดยใช้คำสั่งสูตร รวมยอดทางด้านแนวตั้งจากด้านบน และใส่รูปแบบทางคณิตศาสตร์
ต้องก่อนต้องผ่าน
แสดงการใช้คำสั่งสูตร รวมยอดจากด้านบนสูตร
มันไม่พังเว้ยมันใช้ไม่ได้
มึงบอกว่าไม่ได้ทานแค่ใช้ไม่ได้
ไม่ต่างกันเลยต่างก็คือซ่อมไม่ได้ใช้ไม่ได้ก็คือซ่อมได้ เนี่ยกูให้ความหมายเนี่ย
แสดงตารางเมื่อใช้คำสั่งสูตร
ต้องชาร์จด้วยกับก่อนนอน